Hello friend นะครับ วันนี้คุณก็พบกับ The Lost Gamer วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Stop นะครับ Don't Stop นะ ก็นะครับรู้ๆอยู่เหมือนกับเกมอดอาหาร เกมห้ามอดอาหารนะครับ วันนี้คุณก็มารับชมที่ EP ที่2แล้วนะครับนะ EP ที่ต่อจากคลิป EP 1แบบสดๆเลยนะครับนะ คือกดปุ๊บอัดต่อปั๊บเลยนะครับ ไอ้ที่ผมอัดแบบต่ออัดต่อไม่ใช่แปลกหรอกครับ คืออยากให้คลิปวิดีโอเนี่ย คือมันนั่นนะครับ มีความยาวน้อยลงครับผม คือแม่งวิดีโอยิ่งนานมันยิ่งนั่นครับ มันยิ่งช้าครับผม มันจะอืดครับตอนเวลาอัพลง YouTube เนี่ย ถ้าใครที่เคยอัพคลิปลง YouTube หรือใครที่เคยทำรายการนี่จะรู้นะครับ ว่าแม่งอืดจริง แม่งอืดชิบเป่งครับ นะครับ ถ้าเข้าไปเตะตูดมันได้นี่เข้าไปเตะไปนานแล้วครับ แบบเตะปุ๊บแบบสุดยอดเลยแบบมันพูดขึ้นมาเลยแบบเฮ้ยมึงเตะกูลงเหี้ยอะไรวะซาดนะครับ ก็ต้องขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ นะ ก็นะครับ มันก็อืดจริงๆนะครับ บางทีเราก็อัพคลิปเราอัพบางทีก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ อาจจะแหลกเป็นได้นะครับ โอ้นะครับ นี่คือปัญหาหลักๆของเรานะครับ ชึบ จะข้ามอีกแล้วนะเนี่ย ถือว่าใช้เวลาน้อยนิดมากๆเลย เอ๊ะ ชึบ ชึบ ที่ผมคราฟไอ้นั่นมา pickaxe มาเนี่ย เพื่อจะเอาไว้ขุดนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอหินนะครับ เราจะลงไปข้างล่างภูมิประเทศครับ นะ เดินทางไกลกันหน่อย ถ้าเดินทางที่มันเป็นถนนนี่คือคุณจะวิ่งเร็วในระดับหนึ่งนะครับ นะ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้อยู่ วิ่งทางตรงถนนเนี่ย วิ่งจูดปูสปีดปูสปาร์ตนะ วิ่งแม่งเร็วจริงๆครับ ขนาดเฮียตีบอดแบนยัง ขนาดเฮียตีบอดแบนยังตามเราไม่ทันครับผม เอ้ย เจอแล้ว โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นเนี่ย ชุบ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  ซึ่งไอ้เจ้าผลเจ้าเมล็ดนี้ที่ตอบมาเนี่ย คุณสามารถเอาไปเพาะปลูกได้นะครับ ให้ทำการกดคลิกขวา และให้คุณทำการกดคลิกขวามันขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็คือมันจะขึ้นลักษณะรูปต้นไม้สีเขียวมานะครับ ให้คุณทำการคลิกซ้ายนะครับ เพื่อเป็นการวางมัน เป็นปลูกมันนั่นเองครับ ปลูกมัน ไหนมันนะ ไม่เห็นมีมัน ไม่เห็นมีมันเลยอะ ก็คือไม่มีมันก็อดกินสิวะ จบเรื่องนะฮะ ทุย นะครับ เงียบเงียบ เงียบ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  โอ้โห ฉันต้องการ ฉันต้องการมัน ฉันต้องการ ฉันต้องการมันมากมาย ฉันต้องการมันมากมาย มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันคงอยู่รอด ตลอดไป ยังไม่เจอหินเลยโอ้โห เสียดายนะครับ เฮ้ย ตรงนี้น่าจะมีหินครับ แต่ตอนนี้คือว่า ยัง มีเวลาอีกนิดนึงครับ โอ้โห นึกว่าจะเป็นทางหินต่อไปไกลนะครับ เราจะหาที่อยู่ณตรงไหนดีวะ เราเจอบ้านหมูนะครับ ซึ่งนะครับ บ้านหมูนี่ก็ถือว่า อุ๊ย แมงมุมขยุ่มหลังคา เรายังไม่ไปบวกมันนะครับ เรายังไม่มีของอันเมฆขิงๆครับ ถ้ามีของอันเมฆขิงแล้วก็จะไปบวกมันทีทันใดนะครับ หมูนี่ผมเตือนนะครับ อย่าไปบวกมัน ใส่อันนี้ไม้ไปนะครับ ไป4อันนะครับ เอาเว้ยว่าอีกามาวางอะไรเนี่ย 1 2 3 4 เย้ เผาอาหารนะครับ งำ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  งำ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  งำงำกินอาหารในตอนกลางคืนนี่สมองคุณก็จะลดไปด้วยนะครับ ก็ไม่รู้แม่งจะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะกินไปทำไมนะครับ ก็หมายถึงว่าเราจะอยู่ไปทำไมครับ กินปุ๊บแม่งก็ลดอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ตอนเช้ามันไม่ลดหรอกครับ ตอนนี้เรายังไม่มีอันนั้นนะครับ ทองนะครับ คือทองนี่คุณต้องหาจากหินเท่านั้นนะผม มันจะมีความสามารถในการช่วยอัปเกรดการคราฟของของเรานะครับ ทำให้เรามีไหวพริบ ไม่ใช่ครับ อันนี้คือ ที่ดักสัตว์นะครับ เพียงให้คุณไปวางไว้ตรงทางที่ว่าสัตว์มันเดินไปมาเงี้ย แล้วคุณก็ไปต้อนมันเงี้ย พอมันวิ่งเข้าไปในตรงเห็นรูมันนี้ไหมครับ พอมันวิ่งเข้าไปข้างในมันก็ทำการ ล็อกสัตว์นะครับ ไม่ให้สัตว์มันออกไปนะครับ พอคุณไปเก็บมันปุ๊บคุณก็จะได้กระต่ายมา อันนี้ไม่ใช้สำหรับกระต่ายครับ ดักไว้ตรงโพรงๆเลยครับ แล้วก็ไล่มันครับ นะครับ สำหรับใครที่รักโลกนี่ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ ถ้า รักโลก ถ้าคุณรักโลกเนี่ย แล้วคุณเอามาชีวิตรอดเนี่ย ก็คือถ้าคุณรักโลกอย่างเดียว โลกสวยอย่างเดียวมันคงจะไม่ได้นะครับ ก็คือคุณอาจจะ ไม่รอดนะอยู่นั่นนะตรงนั้นครับ หรือว่าคุณจะไม่รอดแทน ไม่ใช่ หรือว่าคุณจะยอมอดอาหาร ก็คือไม่ใช่ดิ หรือคุณจะยอมหิวจนตาย แบบหิวเจียนตายนะครับ เพื่อแลกกับอันนั้นนะครับ เพื่อแลกกับสิ่งมีชีวิตอันสุดสวยอันน่ารักนะครับ นะ หมูหมากาไก่ ไปคุยกับท่านผู้ว่าครับผู้ว่าอำเภอหมู ซึ่งนะตรงเนี้ยผมก็ ยังไม่รู้ว่ามันใช้อะไรว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะครับ น่าจะได้เนื้อหมูเยอะ อยากได้เนื้อหมูอะ อร่อยแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือแมงมุมนะครับ ตีไข่แมงมุมแตกปุ๊บมันก็จะตอบของไอเทมมานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันไว้ใช้อะไรครับ นี่เจอหินแล้ว ชอบทองเย้ได้ทองมาแล้วนะครับ โอ้เต็มสมความปรารถนาครับ ซึ่ง เมื่อเราได้ทองมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ครบของนะมันขาดหินครับ ซึ่งเราต้องไปหาหินมาเพิ่มเรื่องมากจริง ซึ่งวันที่6หรือวันที่7เนี่ยแหละครับ จะมีหมาป่าโผล่ออกมา ซึ่งท่านณตอนนั้นหมาป่าโผล่ออกมาแล้วคุณยังไม่มีอาวุธหรือมีดดาบใดๆ คุณอาจจะเสี่ยงที่จะต้องเป็น แบบไก่ละปายนะฮะ คือเราจะเป็นไก่ให้มันทันทีนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ยอมให้เป็นไก่นะครับ แน่นอนนะชีวิตเราต้องพัฒนาตลอดเวลานะครับ โอ้การแคสเกมของผมอะ ผมก็พัฒนาคลิปเอฟเฟกต์มาเรื่อยๆครับ เอฟเฟกต์แบบดิสไตล์ครับ ประมาณสัก 6-7 คลิปแม่ง ผมเอฟเฟกต์ผมอัพแม่งเอฟเฟกต์เลยแบบดิสไตล์มาเลยนะครับ อย่างรวดเร็วครับแหม เงียบเงียบเงียบแบบเดิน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  เอ้ย โอ้ย โอ้ ย เฮ้ยทาน เอ้ย นะครับ ถ้าคุณเห็นต้นไม้แบบ ถ้าคุณเห็นไม้แบบนี้นะครับ ให้คุณทำการตัดมันทันทีครับผม ถือขวานแล้วตัดมันครับ เอ้ย ถือขวานแล้วตัดมันนะครับ ตัดมันแต่ดันไม่ได้มันนะครับ ถุยไม่ใช่ครับ คือถ้าเราถือแบบนั้นแล้วตัดแต่ต้นไม้ที่ เป็นคล้ายๆเหมือนโดนนั่นครับ ไฟเผา ไม้จน เกรียมนะครับ ก็คือถ้าเราตัดมันเราจะได้ถ่านมานะครับ คือเราจะกลายเป็นคนเอาถ่านพอดีครับ คือเราเป็นคนเอาถ่าน ดีนี่ถ่านไม่ท้องนะครับ ถ่านเป็นกินยาคุม ถุยไม่ใช่ อู้ เราก็ วิ่ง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  วิ่ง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  อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ไม่เคยใช้นะฮะ มันจะมงกุฎดอกเซนเดล่า มันทำอะไรได้ แต่ตอนนี้ที่ผมรู้ก็คือนี่นะครับ นี่ ซึ่งคุณเป็นอะไรที่โชคดีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ผมมากกว่าที่โชคดี เนี่ยนะครับ ก็คือคุณเห็นรอบๆนี้ไหมครับ สมองเริ่มลดลงแล้วครับ นะครับ เก็บดอกไม้ให้ครบ12อันนะครับ 12หรือ13วะ 12อัน ดันคาบไม่ได้ เซ็งเป็ด โอ้โหมาเป็นไมเกรนขึ้นหัว ไมเกรนเลิก ไมเกรนล้มเลิก มันเป็นไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย นะครับ โอ้ย ภาพนี่เราเริ่ม เป็นแบบนั้นแล้วครับ อาการเริ่มแบบนั้นแล้วครับ เฮ้ย อย่านะ อย่า โอ้โห มา โอ้โห มา โอ้โห มา มา อย่างนี้มันต้องนอนครับ ผมรู้วิธีอย่างเดียวที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ผมเป็นมัดตรงนี้นะครับ แล้วทำการเข้าของเจ้านี้อย่างรวดเร็วครับ ครับ เชือก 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 นี่ครับ เชือก เอาเชือกมานะครับ ตามครับ ตามผมนะครับ นะครับ คือเราต้องคราฟตลอดของตลอดเวลาครับ เพื่อทำให้สมองมันแน่นนะครับ แน่นเปิด นะครับ ถ้าเรายิ่งคราฟของก็คืออันนั้นนะครับ มันจะ ยิ่งเพิ่มสติปัญญานะครับ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห พูดเอาสดๆเลยอะ ส่วนอึวัวเนี่ย สามารถทำมาเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง นะครับ เป็นก๊าซเชื้อเพลิง ชั่วคราวนะครับ ชั่วคราว นี่นะครับ แล้วทำการคราฟมันขึ้นมา ตูม ตูม ใส่นี่ไปอีก2นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้โห โอ้โห เดินมา เนียน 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 อย่า อย่า อันนี้ก็คือที่นอนนะครับ ให้คุณทำการ คลิกขวาเพื่อลากมันออกมานะครับ ให้ทำการคลิกซ้ายเพื่อปูที่นอนนอน เอามีปัญหา เอาไม่นอนนะ ได้ อ๋อ อันนี้มันโจรของเว้ย ยังไม่ค่ำเลยเหรอ ผมรอให้มันค่ำก่อนครับ แล้วก็อย่าลืมกระเป๋า โอเค ทีนี้เราก็มีของเพิ่มแล้วนะครับ หมวก นี่ต้องอย่าลืมเด็ดขาดนะผม มันสามารถ เพิ่มช่วยนั่นนะครับทำให้สติปัญญาเราเพิ่มขึ้น ทำให้สติปัญญาคงที่นะครับ สติปัญญาคงที่ไม่ทำไมนอนไม่ได้วะ หายนอนไม่ได้ไม่นอนไม่ได้ แต่ว่าที่มันไม่เหมาะกับการนอนนะพี่ ผมก็ต้องทนแบบนี้ไปเหรอ แต่ผมคงจะต้องเดสมอนเล่จริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่นะไม่ เอ้ยกินอย่ากินอย่ากินอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกินนะตอนนี้ ยังไม่ว่างยังไม่ว่างให้แกกิน นะครับ เราได้กระเป๋ามาแล้วของช่องคำก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้คือที่โกนหนวด อันนี้คือที่ทำแปลงผักอันนี้คือที่ขุดดินแม่กระต่ายมันเข้าไปอยู่นะครับ คือผมจะเรียกว่าสร้างสรรค์ดีกว่านะครับก็คือทำอะไรที่แบบณตอนนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายอันสูงสุดของเรานะครับ คือการฆ่ากระต่ายคือผมคิดว่าจะทำให้สมองเราลดลงนะครับ ยิ่งงั้นมันยิ่งแย่เลยนะครับ งับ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  เฮ้ยโอ้โหอาหารต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลย ก็โอเคนะครับนะก็ถึงวันที่4แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับแล้วก็คงจะต้องบายเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน EP 3 บาย